สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกตาแดงกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงนะคะ ลงไปคั่วนะคะ คั่วให้สุกเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขึ้นมาพักไว้นะคะ แล้วก็คั่วกระเทียมต่อเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ต่อด้วยพริกแห้งนะคะ ตอนนี้กลิ่นพริกแห้งฉุนมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มตำกันนะคะ เตรียมครกแล้วก็สากมาได้เลยจ้า เราก็จะใส่พริกขั่วลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่หอมที่คั่วไว้ลงไปได้เลยค่ะ ตำหอมกับพริกให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อด้วยกระเทียมเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กะปิย่างลงไปนะคะ อันนี้กะปิเราเอาไปย่างมาแล้วนะคะ กะปิย่างจะทำให้กะปิหอมขึ้นนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ปรุงรสเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกนะจ๊ะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้เลยนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรานำน้ำพริกขึ้นมาแล้วอะค่ะ เราจะใช้น้ำปลาเป็นการล้างครกอีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยนะ น้ำพริกหอมมากๆเลย ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราก็เทน้ำปลาลงไปในครกเลยนะคะ แล้วก็คนๆๆแล้วก็เทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ พอดีไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำกินกันนะคะทุกคน